Learning Zone พื้นที่เรียนรู้สู่อนาคต เปิดมุมมอง เสริมประสบการณ์ และแรงบันดาลใจ เพื่อการศึกษาและการใช้ชีวิต ร่วมสร้างพื้นที่ความรู้โดย มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext อี ดี มาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไปกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือ พี ไอ เอ็ม สถาบันอุดมศึกษาที่เน้นเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานให้แก่นักศึกษา เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้จริง ในรูปแบบการเรียนทฤษฎี ควบคู่กับการเรียนปฏิบัติ ร่วมแบ่งปันความรู้ไปกับ อาจารย์ดรเอกอนงค์คงประสม และอาจารย์นิดนีธัญพรหิรัญ กับหัวข้อ Facebook Marketing ตอนที่ หนึ่ง เรื่องการสร้างเพจและการโพสต์สินค้า
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรเอกอนงค์คงประสม อาจารย์เอกค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์นิดนีธัญพรหิรัญอาจารย์ตองค่ะ เราสองคนมาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ
ค่ะในพื้นที่แห่งการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ Learning Zone อี พี นี้เราจะมาพูดถึง Facebook Marketing เพื่อการโปรโมทสินค้าและบริการนะคะ
คือถ้าพูดถึง Facebook Marketing เนาะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราขายของเราก็จะมีการทำการตลาดกันนะคะดังนั้นเวลาเราทำการตลาดเราก็ต้องมีการโพสต์รูปภาพสินค้านะคะมีการโฆษณาดังนั้นพอเราเป็น
ค่ะ
Facebook แล้วเอามาใช้ในทาง Marketing เนี่ยข้อดีของมันก็จะเรื่องของการโฆษณาสามารถทำได้ตลอดเวลาโพสต์ไปแล้วก็จะมีเครือข่ายหรือว่ามีกลุ่มเป้าหมายที่แน่ชัดนะคะรวมไปถึงภาพสินค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถสื่อสารง่ายสะดวกแล้วก็สามารถทำได้รวดเร็ว
ทีนี้มันก็จะมีหลายคำนะคะบางทีเราได้ยินมาไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
Facebook Profile นะคะหรือว่าเรื่องของกลุ่มนะคะกลุ่มหรือว่า
อืม
Facebook Fanpage เนี่ยค่ะมันมีความเหมือนความต่างยังไงกับคำศัพท์เหล่านี้คะอาจารย์ตอง
ค่ะ อืมจริงๆ Facebook เนี่ยมันมีหลายประเภทเนาะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตแนะนำสามกลุ่มหลักๆที่อาจารย์เอกถามมาก่อนนะคะถ้าเป็นแบบแรกเนี่ยเป็นโปรไฟล์อันนั้นเป็นโปรไฟล์ก็คือการนำเสนอตนเองนะคะการนำเสนอในเรื่องของที่เราอยากจะให้คนมารู้จักเราการพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่รู้จักเราอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบโปรไฟล์นะคะแต่พอเรามีกลุ่มคนที่มีลักษณะไลฟ์สไตล์หรือว่าชื่นชอบหรืออยากจะคุยอะไรที่เป็นเรื่องเดียวกันแบบนี้เราควรทำเป็นกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มที่มีคนที่อยากได้ความรู้หรือว่ามีเป้าหมายตรงกันอันนี้เราจะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Facebook Group หรือว่ากลุ่มนั่นเองนะคะแต่อีกประเภทหนึ่งอันนี้จะเหมาะกับการทำการขายของนะคะหรืออาจจะเป็นการนำเสนอตัวเองการนำเสนอวิถีของตัวเองหรืออาจจะเป็นโรงเรียนก็ได้ที่อยากจะให้หลายๆคนเข้ามาหาเราในลักษณะของเพจนะคะถ้าเป็นเพจเนี่ยมันก็คือการทำเว็บไซต์นะคะถ้าเมื่อก่อนเรียกว่าเว็บไซต์เนาะนำเสนอแต่เราอยากจะให้มีการสื่อสารเพิ่มเติมด้วยอันนี้เราก็ใช้
อืม
Facebook มาทำในลักษณะของเพจได้นะคะแบบนี้ก็จะเหมาะกว่าไม่ว่าจะเป็นการ พี อาร์ นะคะการขายของเพจจะเหมาะสมมากที่สุดเลยค่ะ
ในเรื่องของความต่างล่ะคะว่าระหว่าง Facebook Profile นะคะกับ Facebook Page เนี่ยค่ะมันมีความต่างที่เห็นชัดๆเนี่ยมันมีข้อใดบ้างคะอาจารย์ตอง
หลักๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่โปรไฟล์ก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในลักษณะของ Facebook ที่เป็นโปรไฟล์เนี่ยเอาเพื่อนก่อนเลยนะคะเราสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าสมาชิกที่มารู้จักกับเราเนี่ยได้สูงสุด
ค่ะ
ห้าพัน คน
อู้ดูเหมือนเยอะนะคะห้าพัน
ดูมันเยอะเรามีเพื่อน
คน
ห้าพัน คนอาจารย์เอกมีถึง
ค่ะ
ห้าพัน ยัง
ยังไม่ถึงเลยค่ะนะคะ
ยังไม่ถึง
ประมาณ สองร้อยนะคะ
แต่ก็มีหลายๆท่านนะคะทำถึง ห้าพัน แล้วพอครบ
ค่ะ
ห้าพัน ก็จะไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะ
อืม
รวมไปถึงเวลาเราจะพูดคุยอะไรกันต่างๆเนี่ยเราต้องเป็นคนพิมพ์โต้ตอบกับเพื่อนๆเอง จะไม่สามารถตั้งข้อความแบบตอบกลับอัตโนมัติได้
ค่ะ
นะคะ และที่สำคัญเนี่ยพอมันเป็นโปรไฟล์มันก็เหมาะกับการนำเสนอข้อมูลส่วนตัว
อืม
การพูดคุยหรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับตัวเรานะคะ ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเราจะเอาโปรไฟล์เราขายของนะคะโพสต์ขายของต่างๆเนี่ยหลายๆคนทำกันแต่มันจะมีจุดข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือมันไม่สามารถไปดูสถิติการขายต่างๆได้นะคะไม่สามารถไปวิเคราะห์ข้อมูลของบุคคลที่มาติดตามเราได้
ค่ะ
อันนี้โปรไฟล์ทำไม่ได้นะคะในขณะเดียวกันพอเรามาทำเพจบ้างเพจเนี่ยก็จะมีข้อดีก็คือสามารถเพิ่มเพื่อนหรือเพิ่มสมาชิกที่มารู้จักกับเราเนี่ยได้ไม่จำกัดเลย แสดงว่าเราจะมีเพื่อนทั่วโลกแล้วอาจารย์เอก
อืม นะคะก็เหมาะกับเรื่องของออนไลน์นะคะ worldwide มากเลย
เยอะขึ้น ใช่ ใช่ ทีนี้พอเราทำเพจขายของใช่ไหมคะ เวลาลูกค้ามาถาม เราก็อาจจะไม่ได้ถามได้ตอบได้ตลอดทั้งวันเนาะมันอาจจะต้องมีคนช่วยตอบ ดังนั้นการช่วยตอบเราสามารถตั้งค่าการตอบกลับแบบอัตโนมัติได้ แบบนี้เพจทำได้
ค่ะ
นะนี่ก็จะเป็นข้อดีของมัน แล้วเวลาเราสืบค้นข้อมูลจาก Google ก็ทำได้ง่าย ที่สำคัญเลยค่ะอาจารย์เอก พอเราเอา Facebook ขายของ และเมื่อทำเป็นเพจ มันสามารถวิเคราะห์สถิติข้อมูลต่างๆในเชิงลึกได้ รู้ได้ว่าลูกค้าเราเป็นผู้ชายผู้หญิงที่กดเข้ามาดู แล้วเขาอยู่ตรงไหนของประเทศไทย หรือว่าอยู่ตรงไหนของโลก Facebook จะมีการเก็บข้อมูลตรงนี้
อืม
เราสามารถเก็บเป็นรายงานเชิงสถิติได้
ค่ะ
อันนี้ข้อดีเลย
ค่ะ
ก่อนที่เราจะสร้างแฟนเพจหรือว่าเพจเนี่ยนะคะ เราจะต้องเตรียมข้อมูลเบื้องต้นสักนิดนึงก่อนนะคะ อันดับแรกเราต้องมีชื่อเพจก่อน ซึ่งชื่อเพจเนี่ยควรเป็นชื่อที่จำง่าย
ค่ะ
บ่งบอกความเป็นแบรนด์ของเรา หรือเราจะขายอะไรเนี่ยเราพยายามใส่ลงไปในชื่อเพจ เพื่อใครก็ตามเห็นชื่อเพจปุ๊บรู้เลยว่าเป็นของเรา อันนี้ชื่อเพจต้องดี
อืม ค่ะ
นะคะสองคือเตรียมรูปโปรไฟล์สักนิดหนึ่งรูปโปรไฟล์ก็จะเหมือนรูปโลโก้ของเรานะคะ ซึ่งขนาดเนี่ยถ้าตามมาตรฐานเลยเนาะก็จะประมาณ ห้าร้อยหกสิบคูณสามร้อยสิบสอง พิกเซลนะคะ เตรียมประมาณไซส์นี้ไว้ก่อน ใหญ่กว่านี้หน่อยได้เดี๋ยวมันปรับได้นะคะ
ค่ะ
รูปที่สองคือรูปภาพปกเพจ สมัยก่อนนะเรียกว่า banner แต่ตอนนี้เป็น cover page และเป็น Facebook ก็จะเป็น cover page เตรียมขนาดมาประมาณ แปดร้อยยี่สิบคูณสามร้อยสิบสอง พิกเซลนะคะ ใหญ่เล็กได้เดี๋ยวปรับเอานะคะ แต่พยายามให้ได้ไซส์มาตรฐานไว้ก่อนนะคะ ส่วนต่อไปคือเรื่องของข้อมูลค่ะ เราจะขายอะไร เราเตรียมข้อมูลมานิดนึง ธุรกิจเราเป็นแบบไหน ร้านเราเป็นแบบไหนตั้งอยู่ที่ไหนเตรียมไว้ อีกส่วนหนึ่งเลย เตรียมข้อมูลสำหรับโพสต์ด้วย เดี๋ยววันนี้เตรียมเบื้องต้นไว้ก่อนเนาะเอาสักหนึ่งรูปนะคะ หรือว่าข้อความสักหนึ่งเทคสักหนึ่งกลุ่มข้อความก่อน
ค่ะ
เตรียมเป็นข้อมูลเบื้องต้นเพื่อเปิดเพจ แต่เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่ เพิ่มเติมระหว่างทางได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะอาจารย์เอก
เตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะอันนี้ถ้าเราเตรียมตัวดีๆนะคะ
ใช่
ตามที่เมื่อกี้ที่อาจารย์ตองได้พูดถึงนะคะ เราก็จะเริ่มทำได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
อาจารย์ตองคะ เดี๋ยวเรามี
อือฮึ
สาธิตใช่ไหมคะ การทำด้วยนะคะ
อ่าค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมีเพจนะคะ
ค่ะ
มีเพจเนาะ ก่อนที่จะมีเพจก็จะต้องมีโปรไฟล์ของตัวเอง การสร้างเพจได้เราต้องมี Facebook ที่เป็นโปรไฟล์ของตนเองก่อนนะคะ พอเรามีโปรไฟล์ของตนเองแล้วเราก็จะไปที่รูปบ้านนะคะ หรือว่าคำสั่งเมนูที่ชื่อว่าหน้าหลักนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Home เนาะ Home นะคะ หลังจากไปที่ Home แล้วเราก็จะไปที่คำสั่งเพจนะที่จะเป็นลูกธงธงสีส้มๆอยู่ด้านซ้ายนะคะ พอคลิกที่เพจปุ๊บก็จะขึ้นหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะคะ ชื่อว่าสร้างเพจใหม่ เราคลิกที่นี่นะคะ หลังจากคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าจอให้ระบุรายละเอียดของเพจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเพจชื่อเพจนะคะ ในส่วนของหมวดหมู่คำอธิบาย หลังจากนั้นสร้างเพจได้ อันนี้จะเป็นคร่าวๆ เดี๋ยวอาจารย์ demo ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ไอ้รูปที่เตรียมไว้จะใส่ตอนนี้นะคะ ใส่ตอนที่เราใส่ระบุชื่อเพจเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์หรือ cover page นะคะ เราตั้งชื่อให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ พอใส่เสร็จก็กดบันทึกได้ หลังจากนั้นก็จะได้เพจมานะนี่จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะคะอาจารย์เอก
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยว demo ให้ดูจากของจริงนะคะ เมื่อสักครู่นี้ถ้าจับ concept ได้แล้วเนาะ รอบนี้มาทำตามนะคะ วิธีการก็คือนะคะ เดี๋ยวทุกท่านดูตามไปด้วยนะคะ เราไปที่แท็บ Home นะคะ เมนูคำสั่ง Home ที่เป็นรูปบ้าน เลือกคำสั่งเพจ นะคะ แล้วก็ไปที่สร้างเพจใหม่ นะคะ สร้างเพจใหม่นะคะ เราก็คลิกลงไปที่สร้างเพจใหม่ ระบุชื่อเพจนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ ชื่อเพจต้องจดจำง่ายนะคะ ต้องบอกแบรนด์ ต้องบอกชื่อสินค้าเราด้วยนะคะ หรือว่าจะนำเสนอเป็นแบรนด์ไปก่อนนะคะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษพิมพ์ด้วยกันได้
ค่ะ
นะคะ พิมพ์ด้วยกันได้ ผสมกันได้เลย หลังจากนั้นระบุหมวดหมู่สักนิดนึงว่าสินค้าของเราเป็นประเภทไหน เช่นอาหาร เครื่องดื่มนะคะ อสังหา หรือว่าจะเป็นลักษณะอื่นๆ เราสามารถระบุลงไปได้ที่หมวดหมู่นะคะ แล้วก็ระบุคำอธิบายนิดนึงค่ะ ว่าสินค้าเราคืออะไรนะคะ เช่นเราเป็นอาหารใช่ไหมคะ เราอาจจะบอกว่าอาหารเราเป็นอาหารไทย อาหารจีน หรือว่าจะเป็นอาหารสำหรับมีส่วนผสมของสมุนไพรด้วย เราก็ระบุลงไปตรงคำอธิบายนะคะ พวกนี้ก็จะเป็น detail นะคะ ข้อดีของมันคือเวลาเรา search นะคะ พวกนี้จะเป็น keyword ที่ช่วยในการหาเจอได้ด้วยนะคะอาจารย์เอก
ทำให้คนอื่นได้มาเจอเราได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่พอเราระบุเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปคลิกที่สร้างเพจ นะคะ สร้างเพจนะคะ สังเกตนะคะ ข้อความก็จะขึ้นทางภาพตัวอย่างทางด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
พอเราสร้างเพจเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนถัดไปก็คือเรื่องของการเพิ่มรูปโปรไฟล์ นะคะเราก็กดไปที่เพิ่มรูปโปรไฟล์นะคะตรงนี้ก็คือเหมือนรูปโลโก้อะค่ะที่เราให้เตรียมไว้นะคะใส่ไปก่อนนะคะถ้ายังไม่มีเราอาจจะออกแบบเบื้องต้นก่อนจริงๆก็เปลี่ยนภายหลังได้ถ้าไม่ถูกใจ
ค่ะ
นะคะใส่รูปโปรไฟล์เสร็จนะคะ สังเกตโปรไฟล์ขึ้นแล้วทั้งภาพตัวอย่างวงกลมๆเนาะแล้วก็ไปใส่ในส่วนของเพิ่มรูปภาพปกหรือตัว cover page นะคะ cover page ขึ้นแล้วและกดบันทึกค่ะ นะคะรอสักครู่นะคะเครื่องก็จะทำการนะคะ refresh ข้อมูลเพื่อสร้างเป็นเพจ นะแล้วถ้าขึ้นหน้าจอให้เชื่อมต่อกับ WhatsApp ขึ้นมาก็ไม่ต้องเชื่อมนะคะกดปิดได้เลยอันนี้เป็นค่าเริ่มต้นที่ Facebook กำหนดไว้นะคะสามารถกดออกมาได้เราไม่ต้องเชื่อมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ได้เพจแล้ว
ตอนนี้เรามีแฟนเพจเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
นะคะ ใช่แล้ว
หลังจากที่เราทำนะคะไม่ยากเลยนะคะแต่สำคัญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่มีแฟนเพจสร้างเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือหลังจากนั้นนะคะว่า
อืม
เราทำแล้วเปิดแล้วเราต้องมีอะไรต่อนะคะ ซึ่งในส่วนสำคัญก็คือเรื่องของคอนเทนต์นะคะ เรื่องของไอเดียที่เราจะมาใส่ไว้ในแฟนเพจของเรานะคะอาจารย์อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ เวลาเราสร้างเพจเสร็จเนาะสิ่งที่เราต้องทำก็คือในเรื่องของการสร้างโพสต์เพื่อให้คนรู้จักเพจเรา
ค่ะ
แต่คนจะรู้จักได้เราก็ต้องมีเพื่อนก่อนนะคะเราก็ต้องไปเชิญเพื่อนด้วยให้มากดถูกใจเพจเรานะคะรวมไปถึงอาจจะต้องมีการทำโฆษณาด้วยเพื่อให้กลุ่มคนนอกเหนือจากเพื่อนเราเนี่ยได้รู้จักเรามากขึ้น
อ่า โฆษณานี่เสียเงินไหมคะจันตอง
เสียเงินค่ะเสียเงินแต่ก็จะมีหลายราคานะคะเอาแบบเริ่มต้นหลักสิบหลักร้อยหลักพันมียันหลักแสนเลยนะคะอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยค่อยๆไปทีละสเต็ป
ค่ะ อ่าถ้าธุรกิจเราดีขึ้นนะคะ เราค่อยๆเพิ่มนะคะ
ใช่ใช่
ในส่วนของการโฆษณาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าเราไม่ไม่ไปเสียเงินโฆษณาเราก็สามารถทำโฆษณาได้ด้วยตัวเองนะคะในเรื่องของการไปโพสต์ตามที่ต่างๆอันนี้ก็ช่วยในการโฆษณาของเราได้เช่นกัน
ต้องขยันหน่อยนะคะ
ต้องขยันหน่อยต้องขยันหน่อยนะคะทีนี้เวลาเราจะโพสต์เนี่ยมันก็จะต้องมีสิ่งที่เราควรโพสต์เนาะว่าเราควรโพสต์อะไรบ้างนะคะเช่นโพสต์ข้อความรูปภาพวิดีโอนะคะอันนี้โพสต์ใส่ตรงหน้าเพจได้เลยหรือไปโพสต์ที่
ค่ะ
story นะคะ
ค่ะ
โพสต์กิจกรรมโพสต์นัดหมายโพสต์ต่างๆได้หรือแม้ว่าเราขายของเราก็ควรไปโพสต์ที่ Marketplace ด้วยซึ่ง Facebook ก็มี Marketplace ของเขานะทำหลายๆช่องทางให้คนรู้จักเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราควรทำเราควรโพสต์นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นรูป
อ่า
นะคะในกรณีเป็นรูปเนี่ย Facebook ส่วนใหญ่เน้นโพสต์รูปเนาะแต่ก็ต้องมีข้อความด้วยในมาตรฐานของการโพสต์รูปเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะขออนุญาตให้ดูเป็นเป็นสองกลุ่มก็คือรูปที่เป็นรูปเดี่ยวรูปเดี่ยวคือโพสต์รูปเดี่ยวนะคะก็จะมีขนาดมาตรฐานคือโพสต์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ค่ะ
นะคะหรือโพสต์เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามารถโพสต์ได้กับโพสต์ที่เป็นอัลบั้มหรือโพสต์ที่เป็นรูปหลายๆรูปรวมกันนะคะก็สามารถโพสต์ได้มากกว่าหนึ่งรูปแนวตั้งแนวนอนผสมผสมกันไป
ได้ใช่ไหมคะ
นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการโพสต์รูปนะคะโพสต์รูป
ค่ะ โอ้โหเมื่อกี้ก็มีแนวคิดนะคะว่าจะโพสต์เป็นลักษณะยังไงได้บ้างนะคะแล้วในเรื่องของการสร้างรูปที่จะโพสต์เนี่ยเข้ามาสู่สิ่งสำคัญแล้วนะคะ
นะคะ อืม อ่าค่ะ
เขาบอกว่ารูปหนึ่งรูปนี่บางทีแทนคำหรือข้อความได้นะคะสามารถที่จะให้ความหมายต่างๆได้นะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นการสร้างรูปเนี่ย เรามีเทคนิค มีวิธีการ มีอุปกรณ์เครื่องมือยังไงบ้างคะอาจารย์ตอง
จริงๆเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเราต้องไปเรียน
ค่ะ
graphic design นิดนึง
โอ้โหต้องยากนิดนึงเนาะ
อ่าเวลาเราโพสต์ไม่เป็นเราก็ต้องจ้างเขาโพสต์
ค่ะ ค่ะ
จ้างเขาทำรูปมาโพสต์ยากมันยากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะคะ
ดูเหมือนยากค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้จะง่ายขึ้นก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ
ค่ะ
มากมายเลยมาช่วยเรานะคะ และยิ่งสมัยเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเรียนกราฟิก เราก็สามารถทำรูปสวยๆได้นะคะ ดังนั้นโปรแกรมที่จะเข้ามาช่วยในการสร้างรูปเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย เราจะออกแบบเองก็ได้เนาะใช้พวก Adobe นะคะ Photoshop Illustrator นะคะหลาย
ค่ะ
ๆ ตัวเลยช่วยได้ หรือจะใช้เป็นแบบแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถใช้งานง่าย
ค่ะ
แต่วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำเป็นแบบเว็บฟรี มี template ให้ทำได้ง่ายสวยด้วย
ถ้าเหมือนพวกเราจะฝีมือไม่ค่อยมีนะคะ
นะคะ
อยากจะดูตัวอย่างเขานะคะ หรือว่านำสิ่งที่เขาทำแล้วเนี่ยมาเป็นเป็นแนวทางของเราเนี่ยเราก็สามารถใช้พวกนี้ได้
ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้
นะคะใช้แอปพวกนี้ได้ค่ะ
แต่เราต้องเตรียมไปสองอย่าง
ค่ะ
ก็มีข้อความแล้วก็รูปภาพ
ค่ะ
ส่วนไอเดียเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า
ค่ะ
นะคะ
อาจารย์ตองคะในส่วนของโปรแกรม
ค่ะ
Canva เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมคะในเรื่องของการออกแบบนะคะงานกราฟิก
อืมค่ะ อืมค่ะ
การนำเสนอนะคะ การทำโปสเตอร์ การทำรูปภาพนะคะ โดยที่เมื่อกี้ก็ทราบแล้วว่าเรามี template นะคะ หรือว่าตัวอย่างให้เราเลือกใช้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนื่องจากว่าเรามีอุปกรณ์นะคะหลากหลาย ไม่ทราบว่า Canva เนี่ยมันสามารถใช้ในอุปกรณ์อะไรได้บ้างคะ
อือหือ จริงๆมือถือก็ได้นะคะคอมพิวเตอร์ก็ได้แท็บเล็ตได้หมดเลยได้หมดเลยแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยเหมาะสำหรับทุกวัยขอให้เข้าเป็นก็พอไม่ต้องมี
ค่ะ ได้หมดอืมค่ะ ค่ะฟรีไหมคะอาจารย์ตอง
ฟรีฟรีทีนี้เวลาเราจะเข้าใช้งานเนี่ยเราก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า
ฟรีด้วย
ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม
อืม
นะคะหลังจากนั้นก็สมัครใช้งานสักนิดนึงแต่ถ้าเราเปิดพวก Gmail หรือ Facebook ไว้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว user พวกนี้ได้เลยนะคะใช้ง่ายคลิกไม่กี่ทีก็ได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ หนึ่งสอง สามนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็จะได้ภาพสวยๆแล้วค่ะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะเวลาเราออกแบบด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปพวกนี้ค่ะมันก็จะมี template อย่างที่บอกเหมือนกับตัวตัวอย่างหรือว่าตัวต้นแบบให้เลือกเป็นหมวดหมู่เลยว่าจะออกแบบไปใช้กับสื่อประเภทไหน
อืมค่ะ
นะคะ แล้วสร้างยังไงเอาไปใช้โพสต์หรือเอาไปทำโลโก้โอ้มันมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะยกตัวอย่างถ้าเราใช้ Canva ในการที่จะสร้างภาพมาใช้บน Facebook นะคะเราก็ไปเลือกที่เป็นโซเชียลมีเดียนะคะแล้วเราก็ไปเลือกรูปแบบที่เป็น Facebook แค่นี้เองแล้วมันก็จะมีตัวอย่างให้เลือกว่าจะไปโพสต์ที่
ค่ะ
Facebook ในรูปแบบไหน
ค่ะ
เยอะแยะมากมายนะคะแต่มีเทคนิคนิดนึงด้วยด้วยเราจะใช้โปรแกรมในการสร้างรูปเนาะนะคะแต่รูปเนี่ยมีแค่รูปก็จะไม่น่าสนใจก็จำเป็นจะต้องมีข้อความด้วยดังนั้นมันจะมีหลักการในการสร้างรูปและใส่ข้อความนิดนึงนะคะอันนี้เป็นเทคนิคไว้เพื่อที่ทุกท่านจะได้ทราบก็คือ รูปภาพเนี่ยมันควรมีข้อความผสมไปด้วย แต่ไม่ควรเยอะมากนะคะ ไม่ควรเยอะมากนะคะ เพื่อที่จะได้สื่อสารทั้งรูปและก็ข้อความได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงข้อความที่จะใส่ไปเนี่ยกระชับ
กระชับ
สั้นได้ใจความใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ในกรณีที่ต้องใส่ข้อความเยอะๆ ก็ต้องดูด้วยว่าถ้าใส่เยอะเนี่ยขนาดตัวอักษรก็ต้องอ่านได้ชัดเจน ไม่เล็กเกินไปนะเพราะใส่เยอะบางคนแบบห่วงใส่หลายบรรทัดอาจารย์เอก
ค่ะ
พอใส่หลายบรรทัดอ่านไม่ออกนะคะ อันนั้นเราก็ต้องปรับขนาดฟอนต์ให้มันดูนะคะ มีขนาดที่ใหญ่แล้วมองเห็นได้ชัดนะคะ รวมไปถึงก็ต้องดูด้วยว่าข้อความที่ใส่ลงไปเนี่ยมันสื่อถึงภาพไหม มันสื่อถึงสินค้าเราจริงๆไหม
ค่ะ อืม
และพยายามอย่าออกแบบให้มีข้อความเยอะเต็มรูปภาพไปหมดมันจะดูลายตาเกินไป
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ เราสามารถใช้ Canva เนี่ยค่ะสร้างภาพได้เร็วมาก เดี๋ยววันนี้จะทดสอบลองทำภาพที่จะใช้ในการโพสต์ดูเนาะว่าเมื่อกี้เราสร้างเพจเสร็จแล้ว
ดีเลยค่ะ
เดี๋ยวลองสร้างภาพเพื่อใช้ในการโพสต์ดูนะคะ ลำดับแรกเนี่ยพอเราเข้ามาที่เว็บไซต์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่โซเชียลมีเดียนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกที่ Facebook แล้วก็จะมีรูปแบบให้เลือกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเลือกเป็น Facebook ที่ใช้ในการโพสต์นะคะ พอเราคลิกเลือกเข้าไปแล้วอาจารย์เอกเห็นตัวอย่างเลย
ค่ะ
เพียบเลย
อืม
เยอะแยะมากมาย สวยๆเยอะแยะเลยนะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เขาคิดมาให้แล้วนะคะ
ใช่ ใช่ใช่เราก็แค่เปลี่ยนรูปกับเปลี่ยนข้อความที่เราเตรียมมาให้เป็นของเราเท่านั้นเองเดี๋ยวยกตัวอย่างเลือกสักหนึ่งรูปนะคะ
ค่ะ
เลือกสักหนึ่งรูปนะคะพอเราเลือกรูปแล้ว เราจะเห็นภาพและเห็นข้อความของเขาแล้ว ทีนี้เราเล็งไว้ว่าถ้าเราจะเอารูปของเรา เราอัปโหลดรูปของเราเข้ามา โดยไปที่ปุ่มอัปโหลดนะคะ กด upload media เพื่อเพิ่มภาพของเราเข้ามา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาภาพที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไปแทนที่รูปเดิมนะคะ เวลาเราเอาไปแทนที่เนี่ยง่ายมาก
ค่ะ
คลิกแล้วลากใส่เข้าไปเลยอาจารย์เอก
อืม ค่ะ
นะคะ คลิกแล้วลากใส่เข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแทนรูปทางด้านขวานะคะ เราก็เลือกภาพที่เราต้องการ วางปุ๊บเสร็จแล้ว
อา
อ่าแต่ก็ปรับ
ก็มีเป็นภาพนะคะ ภาพข้าวเกรียบใช่ไหมคะ ที่ ที่มาแทนที่นะคะอ่าเข้ามาเรียบร้อย
อ่าอันนี้ยกตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราก็ปรับมุมปรับหมุนองศาให้ได้ตามที่เราต้องการ ขยายขนาดให้ได้ไซส์ที่เรามองเห็นภาพชัดเจน
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้ปรับได้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะแก้ไขข้อความ
อา
เราก็เอาเมาส์คลิกไปที่ข้อความนะคะ อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย เราใช้ฟอนต์ใช้ไซส์เขาได้
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็พิมพ์เป็นข้อความของเราไป แต่ในกรณีเราพิมพ์แล้วข้อความเราเล็กเกินไปใหญ่เกินไปปรับได้นะคะปรับได้อันนี้เราเราพิมพ์แล้วเราปรับนะคะวิธีการปรับ
ค่ะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ ได้หมดใช่ไหมคะฟอนต์ภาษาไทยมีเยอะไหมคะอาจารย์ตอง
ได้หมดเลยอาจารย์เอก ฟอนต์ภาษาไทยอาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ฟอนต์ภาษาอังกฤษเยอะพอสมควรนะคะ
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราออกแบบเราใช้ฟอนต์มาตรฐาน หรือฟอนต์เริ่มต้นที่มากับ template ได้เลยนะคะ เพราะมันออกแบบมาค่อนข้างสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้านบนจะเป็นเมนูสำหรับปรับฟอนต์นะคะเครื่องหมายบวกลบคือเพิ่มหรือลดฟอนต์นะคะ ลดขนาดตัวอักษร ต้องการให้ตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหนนะคะ ปรับตัวหนาคลิกที่ตัว B ปรับตัวเอียงก็ตัว I นะคะปรับเปลี่ยนได้นะคะ
ค่ะ
และเมื่อเราปรับแต่งทั้งหมดนะคะเป็นภาพรวมมอง recheck อีกทีนึงนะว่าโอเคสำหรับเราแล้วหรือยังนะคะถ้าโอเคแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาใช้งานได้มาใช้งานได้นะคะแต่ถ้าไม่โอเคอยากจะใส่ข้อความเพิ่มก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า
ค่ะ
text นะคะสามารถใส่ text เพิ่มขึ้นไปได้เลยนะคะ text ก็จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าสไตล์หรือว่าเอฟเฟกต์มาให้ด้วย
ค่ะ อืม
นะก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ก็เลือกได้ค่ะ
นะคะเราก็สามารถคลิกแล้วลากมาได้เหมือนเดิมอาจารย์เอก
อืมค่ะ
จัดวาง layout อีกทีหนึ่งย้ายขยายขยับนะคะเคลื่อนที่ปรับเอาตามความต้องการนั้นอย่างที่บอก template เขามีเป็นต้นแบบถ้าไม่พอใจเปลี่ยนได้นะคะไม่พอใจเปลี่ยนได้เสร็จแล้วดาวน์โหลดซะ
ค่ะ อืม
เอามาเป็นไฟล์ที่เราจะนำไปใช้ต่อนะคะกดลูกศรชี้ลงค่ะแล้วก็เลือกชนิดของไฟล์
ค่ะ ค่ะ เป็นไฟล์อะไรอาจารย์ตองมีแนะนำไหมคะ
มีทั้ง พี เอ็น จี ไฟล์ JPEG
ค่ะ
นะคะเรากดดาวน์โหลดได้นะคะแต่ค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเลือก default ไว้ให้เป็น พี เอ็น จี
พี เอ็น จีค่ะ
นะคะเป็น พี เอ็น จี พี เอ็น จี ก็เป็นไฟล์ภาพขนาดเล็กและก็มีความคมชัดอยู่
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งหลังจากนั้นพอเราดาวน์โหลดไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถนำไฟล์เนี่ยไปโพสต์ได้
ค่ะ
นะคะ
ในเมื่อได้รูปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการโพสต์นะคะ ทำยังไงรูปของเราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ในแฟนเพจที่เราสร้างไว้นะคะ อาจารย์ตองคะ การโพสต์เนี่ยเรามีขั้นตอนมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะการโพสต์รูปในแฟนเพจนะคะเหมือนกับการโพสต์รูปในโปรไฟล์ของเราผ่าน Facebook โปรไฟล์ของเรานั่นแหละนะคะก็ไปที่ช่องของการโพสต์นะคะสามารถระบุข้อความได้โพสต์รูปได้นะคะโพสต์ในส่วนของเบอร์โทรลงไปก็ได้รายละเอียดต่างๆที่อยากโพสต์สามารถโพสต์ลงไปได้เลยแต่แต่เวลาเราจะโพสต์ขายสินค้าเนี่ยมันจะมีหลักการนิดนึงว่าสิ่งใดบ้างควรใส่ลงไปในโพสต์มันอาจจะไม่เหมือนการโพสต์ข้อมูลส่วนตัวแล้วเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะเราจะขายของนั้นพอเราจะขายของเนี่ยหลักๆเลยต้องมีเนื้อความ
อืม
นะคะเนื้อความก็คือรายละเอียดที่เราจะใส่ลงไปอะค่ะสินค้าเราคืออะไรนะคะราคาเท่าไหร่เราก็ใส่รายละเอียดลงไปดังนั้นหลักๆเลยในสี่บรรทัดแรกที่เราจะโพสต์ลงไปเนี่ยค่ะข้อความต้องดึงดูดความสนใจของลูกค้าให้ได้นะคะ
ค่ะ สี่บรรทัดนะคะที่เราจะเขียนลงไปนะคะ
สี่บรรทัดแรก นะคะ แต่ยาวกว่าได้นะคะแต่ keyword หลักๆเนี่ยใจความหลักๆให้อยู่ในสี่บรรทัดแรก
ค่ะ
นะคะบางคนอาจจะพิมพ์เยอะกว่าก็ได้นะคะและควรใส่แฮชแท็กด้วย
ค่ะ อ่า
ใส่แฮชแท็กด้วยนะคะอาจจะเป็นแฮชแท็กของเราเอง
ค่ะ
หรือแฮชแท็กในปัจจุบันที่เขานิยมกันเวลาใคร search คำพวกนี้
ก็จะมาเจอเรา
ใช่
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะเนื้อความที่โพสต์ก็ต้องเป็นเนื้อความที่ดีมีคุณภาพนะคือโพสต์แล้วรู้ว่าคืออะไรไม่ใช่โพสต์เลอะเทอะไปเรื่อยนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าเราเลยตัดออกเนาะใส่เฉพาะเนื้อความที่เข้าใจง่ายเกี่ยวข้องกับสินค้าเรานะคะมีรายละเอียดข้อมูลสินค้าชัดซื้อที่ไหนซื้อกับใครเบอร์โทรให้ชัดเจนอันนี้จะเป็นรายละเอียดสามารถใส่ได้เลยนะคะเพิ่มรูปด้วย
ค่ะ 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 มี อ๋อ เพิ่มรูปนะคะรูปหรือวิดีโอได้ไหมคะอาจารย์ตอง
เพิ่มรูปด้วย ได้
ค่ะ
ได้เมื่อกี้เราทำรูปแล้วเราใส่แค่เทคไม่พอเราต้องใส่รูปด้วย
ค่ะ
รูปเดียวก็ได้
ค่ะ
หลายรูปก็ได้นะคะและที่สำคัญอันนี้จะมีหรือมีไม่มีก็ได้นะแต่สำคัญตรงที่ว่าถ้ามีจะดีก็เรียกว่า call to action นะคะยกตัวอย่างดูจากรูปทางด้านขวานะคะตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตัวเนื้อความ นะก็เป็นข้อมูลให้ใส่ด้านบนเหมือนกับแคปชั่นนะคะ
ค่ะ
นะคะใส่ข้างบนนะคะในส่วนที่สองคือรูปภาพที่เราได้ออกแบบจาก Canva มาเมื่อสักครู่ ส่วนที่สามนั่นคือ call to action นะคะคือสนใจอะสินค้าตัวนี้กดส่งข้อความเพื่อคุยโต้ตอบกับเจ้าของเพจหรือว่าแอดมินเพจได้เลย
อืมค่ะ
อันนี้คือ call to action
ค่ะ
นะและหลายเพจไม่ได้ใส่นะคะ ไม่เป็นไรยังมีช่องที่แสดงความคิดเห็นข้างล่างได้แต่ถ้าใส่จะดีมาก
อาข้างล่าง
เหมือนกับอ่านเสร็จแล้วสายตามันมาอยู่ตรงนี้พอดีกดนิดนึงเผื่อสนใจ
อื้อฮือเชิญชวนนะคะเชิญชวนให้ส่งข้อความหานะคะ
เชิญชวนเชิญชวน
อันนี้มีข้อห้ามหรือข้อควรระวังในการใช้คำพูดยังไงบ้างไหมคะอาจารย์ตอง
นะคะถ้าเป็นข้อควรระวังในการโพสต์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการใช้คำพูดที่ไม่หยาบคายเนาะ
ค่ะ
เนื้อหาข้อความอันรุนแรงเนี่ยค่ะไม่ควรใส่เพราะเดี๋ยวจะไปผิดข้อกำหนดของ
อา ไม่ควรใส่
Facebook เขานะคะก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ควรใส่นะคะแต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันยังมีเทคนิคในการโพสต์แบบอื่นๆด้วยนะคะเช่น เวลาเราโพสต์เราไม่โพสต์แค่ข้อความเนาะเหมือนเมื่อกี้นี้เราใส่รูปด้วย
ค่ะ อา
ต้องมีไปคู่กัน
รูปสวย ๆ นะคะน่าสนใจ
ใช่รูปสวยๆใช้ Canva ออกแบบ
ค่ะ
อ่าสองเวลาเราโพสต์เนี่ยต้องดูเวลาด้วยนะ ดูเวลาที่เหมาะสมในการโพสต์เราจะรู้ได้ยังไงว่าเหมาะสมแล้ว
ค่ะ
ดูจากกลุ่มลูกค้าเราเป็นหลักนะคะเช่นลูกค้าเราเป็นวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาเข้ามาเล่นเว็บไซต์เขาเข้ามาเล่น Facebook ช่วงไหนนะคะถ้าลูกค้าเราเป็นผู้ใหญ่ลูกค้าเราเป็นเด็กเราดูไทม์ไลน์นะคะเราสามารถหาข้อมูลพวกนี้ได้ทั่วๆไปเป็นสถิติการใช้เราโพสต์ให้มันตรงกับช่วงเวลาที่ลูกค้าเราเข้าถ้าเป็นพนักงาน
ค่ะ
พนักงานบริษัทเราควรโพสต์ตอนกี่โมงดีคะอาจารย์เอก
โอ้เลิกงานดีกว่านะคะเลิกงาน
เลิกงานเนาะ
อา หลังเลิกงานนะคะจะได้มีเวลาเออ
โพสต์โพสต์ในเวลางานซื้อของในเวลางานอาจจะไม่เหมาะ
เนาะอันนี้ก็จะไม่เหมาะสมนะคะ
<laughs> ก็ต้องเลิกงานนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เราควรโพสต์ลงไปถ้าใส่วิดีโอวิดีโอก็ใส่ไปเลยสามนาทีได้แต่แต่ความสำคัญของวิดีโอถ้าจะเอาลูกค้าให้อยู่เนี่ยต้องอยู่ภายในเจ็ดวินาทีแรกให้ได้ไม่งั้นคนเราเปิดผ่าน
ค่ะ เปิดผ่านปิด อานะคะ
นะคะเปิดผ่านเวลาโพสต์โพสต์อย่างสม่ำเสมอนะคะเราขายของ โพสต์ตอนเปิดเพจครั้งแรกอีกสามเดือนค่อยโพสต์
อา ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
มันจะไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะ
ใช่
เราต้องมีการสม่ำเสมอในการโพสต์นะคะแล้วก็เรื่องของ
นะคะ ใช่
Facebook Group ใช่ไหมคะอาจารย์ตอง
ควรมี
ก็ต้องควรมีด้วยนะคะที่มีความสนใจ
ควรมีนะคะ
นะคะ ใน กลุ่มเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ความสนใจใน ในขอบเขตขอบข่ายเดียวกันนะคะแล้วก็ควรจะมีกลุ่มด้วยค่ะ
อือฮึ ใช่ ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าเวลาเราใช้ Facebook Marketing เนี่ยเราไม่ค่อยมีกลุ่มลูกค้าเลยส่วนใหญ่เขาทำยังไงให้มีลูกค้าส่วนใหญ่คือเขาต้องจ่ายตังค่าโฆษณา
ค่ะ นั่นน่ะสิ อาเริ่มเสียตังค์แล้ว
ต้องทำบ้างบางทีเพื่อนเราเป็นแค่เพื่อน นะคะบางคนไม่ได้ซื้อเข้ามากดไลค์กดถูกใจดังนั้นเราต้องขยายฐานลูกค้านิดนึงอาจจะใช้ Facebook ในการช่วยยิงโฆษณาอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องมีการจ่ายตังค์เพิ่มเติมนะคะรวมไปถึงถ้าเรามีทีมงานนะมีพนักงานบริษัทนะคะมีทีมทีมน้องๆที่ช่วยกันก็ให้น้องๆพวกนี้ช่วยในการแชร์ข้อมูลจากเพจหลักไปที่
ค่ะ
Facebook ที่เป็นโปรไฟล์ของตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะก็เป็นช่องทางหนึ่งในการโฆษณาแบรนด์ของเราไปในตัวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโพสต์นะคะว่าทำยังไงซึ่งทำไม่ยากนะคะง่ายมากนิดเดียวเองอ่ะดูขั้นตอนกันนะคะทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก่อนอื่นเราก็มาที่การสร้างโพสต์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยอย่างคอนเซปต์ที่บอกเมื่อกี้ว่าสี่บรรทัดเอาให้อยู่นะคะใส่รายละเอียดให้ครบนะคะแล้วก็ใส่รูปนะคะใส่รูปใส่รูปเสร็จ กดโพสต์
ค่ะ
แค่นี้เองค่ะเสร็จแล้ว
โอ้หนึ่ง สอง สาม เสร็จเรียบร้อยนะคะเราได้โพสต์ที่ดีมีคุณภาพนะคะพร้อมรูปสวยๆแล้วนะคะ
ใช่ นะคะ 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 ทันไหมคะเมื่อสักครู่อีกสักรอบไหม
ได้ค่ะ อ่ะได้ค่ะอาจารย์ตอง
อ่าอีกสักรอบนะอีกสักรอบเดี๋ยวขอจะเปลี่ยนรูปนะคะขอเปลี่ยนรูปนะคะวิธีการโพสต์นะคะเราก็ไปที่สร้างโพสต์นะคะหลังจากนั้นระบุรายละเอียดนะคะระบุรายละเอียดที่บอกว่าสี่บรรทัดเอาให้อยู่
ค่ะ สี่บรรทัด สี่บรรทัดคุณภาพ
อ่าสี่บรรทัดคุณภาพใส่รายละเอียดการติดต่อให้ครบใส่แฮชแท็กด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ใส่รูปนะคะใส่รูปเวลาเราใส่รูปเราก็คลิกไปที่สัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพนะคะแทรกรูปภาพเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะคลิกรูปภาพที่เราได้ออกแบบไว้หลังจากนั้นก็กดโพสต์ นะคะหลังจากนั้นก็กดโพสต์นะคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มีโพสต์ถึงสองโพสต์ด้วยกันนะคะที่เราได้ลองทำนะคะเป็นยังไงบ้างคะไม่ยากเลยนะคะ
ใช่ นะคะ นะคะ ไม่ยากไม่ยากตอนนี้แฟนเพจก็มีแล้วสินค้าก็มีแล้วนะคะเท่ากับว่าเราสามารถเปิดการขายบนโลกออนไลน์ได้อย่างสมบูรณ์
ค่ะ หลังจากที่เราได้โพสต์นะคะคุณภาพเรียบร้อยนะคะแฟนเพจของเราค่ะนะคะก็มีประสิทธิภาพนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองดูนะคะลองปฏิบัติค่ะไม่ยากเลยนะคะอาจารย์ตองมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ในการใช้ Facebook ทำ Marketing ยังมีรายละเอียดหรือ detail อื่นๆอีกค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็จะเป็นส่วนเบื้องต้นที่เราสามารถเปิดแฟนเพจสามารถโพสต์ข้อมูลได้สามารถสร้างรูปสวยๆมาโพสต์ได้แต่ในรายละเอียดเชิงลึกเดี๋ยวเราอาจจะได้เรียนรู้กันต่อในหัวเรื่องต่อๆไปนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้นำความรู้นะคะเอาไปใช้ในการประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจของตัวเองให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ
ค่ะขอส่งต่อความรู้นี้ให้กับทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED